แค่เปิดเรื่องก็มีโมเมนต์ให้ได้ม่วนได้ฮากันแล้วเมื่อพระเอกหน้ากวนกระทิงขุนณรงค์ในมาดบักโจ้ขาใหญ่ประจำหมู่บ้านเทพสุรินทร์พร้อมสมุนมือขวาหมากและหมอกหวังจะสั่งสอนภูดนัยไอซ์พานุวัฒน์หนุ่มเมืองกรุงที่มาเยือนและพูดจาไม่เข้าหูเลยเสิร์ฟฉากบู๊กลางตลาดกันฝุ่นตลบและไม่ได้มีแค่สองพระเอกเพราะนางเอกอุ้มอิษยาน้องฉัตรคนสวยที่บักโจ้หมายปองโผล่มาปกป้องภูดนัยด้วย sky kick เข้ากลางอกบักโจ้ฉากนี้ไม่ง่ายสามพระนางซ้อมคิวบู๊อย่างเข้มข้นโดยเฉพาะสาวอุ้มที่โดนโจทย์ให้เตะลอยฟ้าใส่กระทิงที่สูงคนละไซส์กระทิงต้องสวมสลิงวัดคิวให้เป๊ะมาสนุกฝุ่นตลบไปด้วยกันในอ้ายข่อยฮักเจ้าวันจันทร์นี้ตอนแรกค่ะ
บอกเลยว่าเป็นฉากที่ทุกคนฝากความหวังไว้ที่อุ้มมากๆ เพราะว่ามีคนแบบบอกว่าฝากด้วยนะอุ้มฝากไว้นะอุ้มเยอะเลยเราก็งงว่าเอ๊ะฝากอะไรอ๋อฝากถีบทิงทีนึงพลังนี้บอกเลยรักทิงมาก
ไม่เคยโดนเป้าเลยนะครับ
เป้าไหนที่โดน
ครับเป้าเดียวที่โดนคือเป้าผมนะ โดนน้องชาตะวันถีบครับเขาถีบผมเพราะว่าเขาช่วยนี้ไว้ครับ
จริงๆตัวภูดนัยเนี่ยโดนอย่างเดียวเลยนะโดนอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ
คุณโดนอย่างเดียวเหรอ
เออ
ไม่ถามผมบ้างล่ะ ถึงแม้ผมจะเป็นลูกน้องหัวหน้ามีแบบมีศักยภาพที่ดีมากแต่ลูกน้องสองคนคือโดนทุกครั้งโดนทุกช็อตโดนถาด
กลมๆครับ
กระจาดกระจาด
กระจาดกระจาดครับผมเต็มๆครับที่จริงเขาให้ฟาดตรงกลางครับแต่พี่เขาเอาเหลี่ยมครับ
ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับละครอ้ายข่อยฮักเจ้านะครับผม
ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้พวกเขาทั้งสี่คนนะครับเด้อผมได้ออกเที่ยวทันแล้วครับ
สี่พระนางกระทิงขุนณรงค์ไอซ์พานุวัฒน์อุ้มอิษยาและน้ำฟ้าธัญพัฒน์นำทัพเพื่อนนักแสดงพร้อมผู้กำกับพี่เกรชัยยุทธจากละครสนุกอ้ายข่อยฮักเจ้ามาเว้ามาเล่าทุกโมเมนต์ความสนุกฮาเศร้าม่วนซื่นกันครบทุกอรรถรส4 episode แน่นๆในเปิดกองวิก3อ้ายข่อยฮักเจ้า 11-14 สิงหาคมนี้ทาง Facebook Fanpage 3 plus ห้ามพลาดค่ะ
ตอนนี้ก็คือแบบโหยกรีดเลือดออกมาเอ้ยหมายถึงว่ากรีดข้อมือออกมาเลือดเนี่ยอะไรไง เป็นภาษาอีสาน
ฝากติดตามเปิดกองวิก3นะครับผมเรื่องอ้ายข่อยฮักเจ้านะครับผมจะพูดถึงการถ่ายทำนะครับว่ามีความสนุกยังไงบ้างรับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับ